ไปอยู่คนเดียวก็ได้
อ่ะ
สวัสดีจ้า จะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตไป touch up
เดี๋ยวนะเรามีเวลา touch up อีก
เหรอ
เดี๋ยวรอ
โอเค เรามีเวลาอีกประมาณ5 นาที
พี่คุยไปก่อนเลยแล้วยังไงครับแล้วยังไง
ครับ
คุณยังไงมั่งครับ
ก็ ถามอะไรนะพี่
ฮะกับบรรดาพี่น้องคุณน่ะ
ถามอะไร อ๋อ บรรดาพี่น้องก็ เขาบอกว่าทำไมฟุ้งขนาดนั้นลุงแอดเช็ดกล้องบ้างไหมครับเนี่ย
ข้างหน้าไง
เดี๋ยวไป อ่า ก็คือ
หายฟุ้งยัง
ฟิลเตอร์นี้ตลอดไป
ใช่ห้ามเปลี่ยนฟิลเตอร์นะเราจะได้มีแบบว่าดอกไม้ทัดหู
อือฮึ สวัสดีครับ
เฮ้ย
อาจารย์อ่านลุงแอดอ่านไหมดีเลยเล่นละครเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนจ้ะ สวัสดีฮะวันนี้ขอมา take over
เออ
we together สักนิดหนึ่ง
ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย
แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สรุปก็คือพี่ถือไปเลยนะ
<laughs>
เราวีหล่อมากมีดอกไม้ด้วยมีดอกไม้มันหล่อไม่ได้แล้วล่ะครับ
เออ
มันต้องสวย
ใครอยู่แถวบางกะปิเชิญเอ้ยชวนมาแบบว่าเจอพีคดิ
ได้เลยใครอยู่แถวบางกะปินะฮะตอนนี้คือถ้าใครเป็นสายกินหรือว่าใครเป็นสายแบบว่า
อืม
ชอบอาหารอร่อยอร่อยอุ้ยอันนี้อร่อยน่ากินเนอะ อันนี้
อะไรอ่ะ
เอาอันนี้นะ
อ๋อ
ใช่ครับก็ขอให้ทุกคนมาเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ